เฮียเฮียเร็วๆรีบๆมาคนดังทั้งสองคนเนี่ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆเฮียเฮียตังรีบๆมาเร็วๆเฮียคนดังทั้งสองคนเนี่ย เร็วๆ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮียผมไปเยี่ยวใจเย็นๆเฮียเร็วๆมึงรีบๆมาสิเฮียเฮียเฮียกูเฮียเฮียมึงมาเร็วๆเฮีย เฮียเร็วคนดังคนดังกี่หมื่น sub วะ ไม่รู้ รู้แต่พี่อ่านอย่างเดียวสามหมื่น sub อ่านไม่รู้ เร็วเร็ว เร็วตังเร็วไอ้ตังเร็วเร็วไอ้ตัง ไอ้ตังเร็วเขารอ ไอ้ตังเร็วไอ้ตังไอ้ตัง เฮียตัง เร็ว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 เดี๋ยวเขาออกเร็วเร็ว นี่เฮียคนดังคนดังทั้งสองคนเนี่ยที่กูเชิญมาคนดังหมดเลยช่องมีช่องยูทูบหมดเลย อ่า ด้านขวาเอา คนดังกี่ sub ไม่รู้แต่กูติดตามอยู่แล้วกันเนี่ยกูเคยนี่พี่อั๋นอ่านล้อโตคนนี้กูแนะนำเลยสามหมื่น sub กดเถอะเร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านล้อโตอ่ะเนี่ยทับสไนซีวีซี
Revenge tastes sweeter with superior firepower.
นี่ทับขอนแก่น
ฉันกิน ฉันต่อสู้แล้วฉันก็กินอีก
ต้อง
I've done this a thousand times.
เอง
Virtual reality.
สไนเนี่ยย่ายิงหัวโคตรคมอ่ะในคลิปอ่ะ แล้วเมื่อไหร่ผมจะเอาผมลงคลิปเนี่ยพี่ผมยังไม่เห็นผมลงคลิปเลยผมยังไม่เห็นเลยผมดูต้องนานเนี่ย ไม่คือสัญญากูต้องจะเอากูลงเนี่ย เนี่ยงั้นมึงจะรีบหนีทำไมอ่ะโอ้ยเอาเรื่องบ้า วันหัววันหัวข้างหลัง
ขอบคุณนะ
มันลงมาซ้ำศพกูแล้วมันพ่นมันพ่นควันม่วงไปหามึงอ่ะ
First blood.
ไอ้ตังไปหามึงแล้วสวย
ขอบคุณนะ
สวยเยี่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 ยออฟกู เฮ้ยเยี่ยออฟเยี่ยออฟเก็บสาม
Triple kill.
สวยเยี่ยออฟเก็บสามกูตายอยู่คนเดียวกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลย แล้วเขาได้ยินไหมพวกเราวะ
Is that all? Disappointing.
มาเน็ตให้เมียมึงย่างเมียมึงด่า เลือนเลือนเลือนไง
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
แนะนำคนนี้อ่ะเติมเก่งเยอะเก่งมากเลย เพื่อนกันเนี่ย เนี่ยมันดู เอาหนึ่ง
First blood.
โอ้ โหระเบิด เอ้ยไอ้ตังเกิน กูไม่เรียกพี่อะกูเรียกไอหรือ สั่งกูทีกูก็ด่าอยู่ดีอะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
โน่นไง ตรงนี้อ่านตรงนี้อ่าน กูรู้ชื่อเลยนะ โอ้โห เจ็บมากเจ็บมากหกสิบหกสิบ
Double kill.
อืม อืม เลยเลย
Is that all? Disappointing.
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ยูเมตาไม่ได้มึงเอาไอเต้นอีกเอาเต้นอีกเออเต้นอีกเออเต้นเข้าไปเออเออเต้นเข้าไปเต้นเข้าไปเออแอคด้วยกันมามามาหมดใหญ่แอคด้วยกัน ซีซีกูไม่ได้ใส่ท่ามามีแต่โบนใหญ่ โบนใหญ่ขึ้นขึ้นครั้งแรก มีตัวมามาเนี่ย ตรงนี้มีไหม หนูอย่าลืมเลยรูทไอ้ยังลืมเลย
First blood.
ลืมเลยไง หมดไป เฮียกูเอานี่เฮียอ่านกูนี่มึงดูเป็นตัวอย่างเนี่ยตัวตึงเอาไปผิดคนผิดคน
Is that all?
เฮ้ย เอากูวับ
ของ
Disappointing.
ไปวับมาเอา
อยู่นี่
ฝืนฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เอาไอ้ไอ้ไอ้เชี่ยกูบักเอาเอาเกมกากเอากูบัก ไม่เกมกูบักกูไม่เห็นภาพอะไรเลยเน็ตกูขาวจั๊วะ เดี๋ยวก่อนเกมมึงเป็นบ้าเนี่ยเกมแล้วกูมองทะลุด้วย ไม่คือกูมองทะลุได้เอาแล้วกูตกแมปเอ้าคืออะไรอ่ะกูตกแมปอยู่เดี๋ยวตอนเนี้ยเอ้าเอ้ากูไปไหนไอ้ตังกูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยพากูไปไหนกูตกแมปเอ้าเอ้ากูตกแมปสองพันเมตรแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูตกแมปกูก็ทำคุยอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ยเร็วเร็วเฮียเฮียกูตกมาห้าพันเมตรแล้วเนี่ยเฮียกูโดนโดนแล้วเฮีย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 มึงมาดูกูกูตายแล้วเนี่ยเฮียมึงมาดูกูดินี่ก็กูบอกว่ากูตกแบบกูมองทะลุด้วยตอนเนี้ยกูเห็นทุกอย่างอ่ะอยากเกมกากไอ้สัสกูกูไม่ได้โป้งหน่อยแต่กูมีหมดมาโปงนี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นแบบเป็นภาพ เดิมละ
Is that all?
เฮ้ยเกมกาก
Disappointing.
พากูตกแบบอีกสงสงสัยบารมีคนดังพาพากูล่วงลงฟ้าเรื่องขมวลแง่แง่แง่รู้ว่ามึงไม่ได้เหรียญมึงอาจจะมากันมึงได้เหรียญไม่ได้ถามก่อนไม่เหรียญนะอยากรู้ถามก่อนเด็กถามคำเดียวมึงได้เหรียญบ้างไหมเนี่ยเอาไปแดกวิ่งโอ้หลานกูหลานกู
พบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ดาวเจ็บหนึ่งโอ้ยเหี้ยทำไมมึงท้องใหม่รัวอย่างนั้นอ่ะพี่ทาจิพี่ทาจิมึงซ้องใหม่รัวจังอ่ะต้องช่องใหม่มึง
Triple kill.
Is that all?
บวกอัตราการยิงสิบเหรอ
Disappointing.
ขอของหน่อย
เนี่ยยิงกูทีเลือดกูหายเกือบหมดอ่ะ
ขอบคุณนะ
ออกละร้อยแปดสิบกับร้อยเก้าสิบอ่ะยังจะกำลัวของจริงอ่ะลามีเมาขี้ไงเมาขี้เมาขี้
ฟื้นฟู อี พีให้ทุกคนแล้ว
กูไม่รู้อ่ะอย่าอย่าทำให้กูตกแบบอีกเหมือนเดิมเกมกากเอากูตกแมปเอาเกมกากเอากูตกแมปเอากูด่าเกมมาเลยเกมกากเอาอ่านออยออฟออฟกูตายแล้ว เกมขึ้นนะมึง อีกแล้วมีสติอีกแล้ว
ขอบคุณนะ
มีสติอีกแล้วไอ้พวกปืนรัวไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวปืนรัว ไอ้ตัวปืนรัว มึงมาจากไหนอีกมึงมาจากไหนอีก
First blood.
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไอ้วอ ไอ้วอ ไอ้วอไม่มีไอ้สัส
ขอบคุณนะ
กูเห็นแล้ว กูไม่ได้ตาบอดตั้งหน่อย ไม่โดนเนี่ย
ขอบคุณนะ
อ่าน กูได้ผู้พิทักษ์ นี่มันทุบนานจังวะฝั่งมันนะ โดนดีโดนดีโดนดี แดด ไม่โดน เอ้ากูหยิบผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่านล้อโตสวย กูเตรียมเข้าแล้ว
Double kill.
โอ้โหยังให้ให้กูขึ้นมาต้องนาน